สวัสดีค่ะ มีรถ eco car 4 ประตูสภาพสวยประหยัดน้ำมันมากๆ ขับดีมากๆ สภาพป้ายแดงมานำเสนอกันอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ Toyota Yaris ativ 1.2 S Gear Auto ปี 2018 ค่ะ เดี๋ยวแอมจะลงราคาไว้ด้านล่างนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆเดือนละ 7,000 กว่าบาทนะคะ ขอคนซื้อเงินเดือน 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ มือแรกสภาพป้ายแดงไมล์วิ่งแค่ 30,000 กิโลเองค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพป้ายแดงขับดีมากๆเลยนะคะ ไมล์แค่ 30,000 กิโลเองได้รถ eco car ประหยัดน้ำมันไปใช้นะคะ คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะผ้าลายสวยนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เลขไมล์แท้ 30,000 กิโลค่ะ กล้องส่องถอย แอร์ดิจิตอลนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีมากๆ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ เบาะใหม่เอี่ยมค่ะ สภาพใหม่เอี่ยมค่ะ สภาพป้ายแดงเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ ขับดีสุดๆเลยค่ะคันนี้ เบาะลายสวยมากๆเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ ใครกำลังมองหารถ eco car 4 ประตูสภาพสวยนะคะ เอาไว้ใช้งานนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋านะ เชียร์เป็นคันนี้เลยค่ะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ คันนี้แอร์แบ็กคู่ค่ะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,200 ซีซีค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งสบายๆเดือนละแค่ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะ 2 วันทำการทราบผลค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ